เอาเราต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผม Jamestep อีกเช่นเคยนะก็ วันนี้เรามาอยู่เกม Case Animatronic นั่นเองนะครับผมก็ <sighs> รู้สึกดีใจอะได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งอะช่วงนี้ก็ผมค่อนข้างห่างหายจากการทำ channel มา ที่ที่จะนานพอสมควรเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่า <coughs> ติดพอดีว่าที่โรงเรียนมีงานเยอะไปหน่อยติดทำงานเคลียร์งานแล้วก็ เอ้ยก็ต้องอ่านหนังสือสอบด้วยโถ่เอ้ยเอาเป็นว่าไหนก็ไหนแล้วเราก็มาอัดคลิปกันเลยแล้วกันเนาะ <coughs> วันนี้จะเป็นเกมใหม่ของเรานะก็คือ Case Animatronics นะ จริงๆเกมเนี้ยผมเคยเล่นจบไปแล้วนะตอนที่แบบ เอ่อแต่ channel เก่าตั้งแต่ยุคแรกของ channel ผมเลยนะซึ่งแน่นอนว่าทุกคนคงไม่รู้จักหรอก นะก็ โอเคดูที่การตั้งค่าความไวเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าสิบ เออ หนึ่งจุดห้าศูนย์ กราฟิกก็ โอ้โหเอาสัก กะให้กูแหลกใช่ไหมเอาเอาสูงพอแล้วกัน การที่มันปรับ <coughs> ปรับภาพมาให้อย่างนี้ก็แสดงว่าโทรศัพท์ผมรับไหวสินะ
Okay.
เสียงคำบรรยายภาพไทย รัสเซียเยอรมันสเปนฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีโหมาทุกภาษาเลยเว้ยเฮ้ยเอาว่าเอาไทยแล้วกันเนาะ basic ดีโอเคเริ่มกันเลย
Looks like I fell asleep. It's almost midnight.
<coughs>
What is it?
อันนี้ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะผู้ชมว่าเกม เนี้ยผมทิ้งไว้นานมากตั้งแต่
What else should be here?
ผม
I'll go check.
อ่าแคสไว้ในช่องเก่าจนจบใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเกมนี้มันเล่นยังไงบ้างคือคือลืมการเล่นไปหมดแล้วลืมไปแล้วมันทำยังไงบ้างอ่ากดอย่างนี้นะ
Ah, yes, the tablet.
ขนาดปรับ ปรับการหันมาทำไมมันยังดูหันช้าเหมือนเดิมเลยวะ
Department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
เฮ้ย คือจริงๆนะผู้ชมคือผมรอรอรอจนกว่า คือคือรอนานมากรอจนผมเล่นเกมนี้คือแบบจำเกมนี้ไม่ได้แล้วว่ามันเล่นยังไงบ้างเออ คือจำได้ แค่ช่วงแรกแค่นั้นอะช่วงที่แบบว่า
How much does it cost?
เราอะไรวะจะไปเปิดไฟที่แผงควบคุมใช่ไหมแล้วแล้วแบบพอเปิดปุ๊บแล้วก็จะโดน หุ่นหมามาฆ่า แล้วพอฆ่าเสร็จใช่ไหมมันก็จะตัดบทไปว่าเราเราฝันร้ายอะไรประมาณนั้นเออแล้วผม
What a comfortable gadget.
ผมจำได้แค่นั้นจริงๆเว้ยผู้ ชม
Ten years, these are gonna be everything.
ที่เหลือก็จำไม่ได้แล้วต้องมามั่วมั่วสุมเอาเองนะ
Still, human is irreplaceable.
เอาว่า
I'll go ahead and have a look around.
เล่นไปตามสัญชาตญาณก่อนแล้วกัน
Battery drains out very quickly.
ใครวะนี่แม่งไม่มีสัญญาณ
Need to save the battery's energy.
แบตก็จะหมด
Excellent. There was a charger in Ben's office.
เนี่ยมันก็จะ ประมาณนี้แหละ
What is it?
ต้องขอบอกไว้ก่อน เลยนะว่าผู้ชม
Better approach the fuse box in the control room.
ว่าเนื้อเรื่องตอนเนี้ยทั้งหมดมันคือฝัน
According to the evacuation schema,
ใช่ ฝันร้ายซะด้วยที่ห้อง control room นะมันบอกว่า บี เซเว่น ใช่ป่ะ บี เซเว่น ก็อยู่ตรงนี้นี่เอ้ย เปิดกล้องได้ปะวะไม่มีสัญญาณ อย่าให้กูมาทำไมวะเนี่ยไม่มีสัญญาณนะ โคตรเกิน เอาว่าเดี๋ยวผมขอสำรวจห้องก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมลืมหมดแล้วว่าตรงไหนตรงไหนมันมีที่แอบตรงไหนบ้าง ที่แน่ๆใต้โต๊ะพวกเนี้ยน่าจะแอบได้อยู่มั้ง แต่ไอ้โต๊ะที่มันมีเก้าอี้คันนี้ไม่น่าจะแอบได้แต่นี่น่าจะแอบได้ ใช่ไหม เออโต๊ะที่ไม่มีเก้าอี้ขวางคือแอบได้นะ โอเค อ่าเช็คออฟฟิศ ออฟฟิศนี้ล็อกอยู่มันมีป้ายเขียนออฟฟิศด้วยปะวะ เอ่อเดี๋ยวนะ อันนี้ อ๋อไม่ใช่ออฟฟิศเหรอ อ๋อออฟฟิศอยู่ฝั่งนี้ไอ้เหงาเอ้ย เอ่ออ๋อนี้ออฟฟิศเบนใช่ไหมเออ เนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมลืมจริง <laughs> ลืมขนาดที่แบบออฟลืมลืมออฟฟิศอะเออออฟฟิศมันอยู่ฝั่งนี้ผมไปดูฝั่งนู้นเฉยเลยเออ อันนี้เบนเข้าไม่ได้อันนี้ของอลัน เข้าได้เว้ย โอเคมีอะไรไหมเอ่ย ปรากฏว่าไม่มีอะไรนะครับ ว้าวเจอที่แอบอีกหนึ่งที่ใช่ไหม มีเป็นตู้อ่ะ แอบในตู้นะแอบในตู้ เออ เปิด ห้องนี้ล่ะ เช็คให้ทั่วนะผู้ชม ไอ้นี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ห้องพิสูจน์หลักฐานป่ะ เออน่าจะใช่น่าจะใช่ ไอ้ตรงนี้ก็แอบได้อุ้ย เหมือนจะจำได้คร่าวๆตรงนี้มันจะมีรหัสอะไรบางอย่างใช่ป่ะ ใช่รหัสป่ะวะ เออ เออแต่ผมจะเหมือนจะเห็นเป็นลางๆว่าเป็นเลขหนึ่งอย่างสักอย่างอะมันจะเป็นรหัสอยู่ตรงเนี้ย เหมือนเราจะต้องไป ใช้รหัสเนี้ยไป เปิดตู้เซฟกับกุญแจสักอย่างหนึ่งอะ มั้งนะ เปิดขอสำรวจดูให้ครบครบทุกที่ก่อนนะผู้ชม กล้องวงจรปิดตรงนี้ ตู้ล็อก ล็อกหมดเลยครับชาวล็อกกันเยอะจริงๆเลยนะแถวนี้เนี่ย เอ่อ คืออุ้ย what the fuck นะนี่ ไอตรงนี้ ล็อกเหมือนกัน อ๋อนี่ไงตรงนี้ไง เฮ้ย ไอ้กากเอ้ยแน่จริงลุกมาดิวะฮะ ตาแดงตาแดงไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตาแดงคือไม่รู้จริงเว้ย เอ่อคีย์การ์ดเฮ้ยผมเสียวมันจะมาล่ามาล่าผมวะ ไอ้ไอ้รอบรอบรอบแรกที่ผมเล่นมีเงี้ยวะไม่รู้วะ เฮ้ย แต่หวังว่ามันคงจะเป็นเหมือนที่ผมจำได้นะ ที่ผมจำได้คือ พอเปิดไฟห้องนี้เสร็จใช่ไหม เราหันหลังไปเราจะโดนมันมาฆ่าเว้ย ซึ่งเราก็จะตื่นจากฝัน แล้วก็พบว่ามันเป็นฝันร้ายของเรา โอเคนะ เอานะ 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 ฮึบ อืมยัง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  นี่แหละประมาณนี้แหละ
What a terrible dream.
ฝันน่ากลัวจริง
It is midnight already. Time to go home.
ทำไมมันต้องเป็นเที่ยงคืนตลอดเลยวะ
Night call. Let's hope nothing serious.
Hello, Bishop. Marvelous night, isn't it?
นี่ไงเสียงโทรศัพท์ โรคจิต
I'm sure you don't remember me. A lot of time has passed since our last meeting. How do you like the new surveillance system? One day, you took everything I had, and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are.
What a psycho!
ไอ้โรคจิต
What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
เหมือนจะเป็นเดจาวูนะ
Um,
มี เซฟว่ะ
I should go check out the fuse box in the control room.
เฮ้ยมี เอกสาร ฟึบ มิถุนายนหนึ่งเก้าแปดเจ็ด อ๋อหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนี่ ถ้าสมมุติว่าเอาไปใส่ในเกม Final Fantasy ภาคหนึ่งมันก็จะประมาณนี้นะผู้ชม ตกใจดิตกใจดิปะโถเฮ้ยหยอกเล่นนิดหน่อยเอง เออ ไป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 รีบๆเล่นเกมต่อเถอะเดี๋ยวคนดูมันเริ่มจะกำหมัดต่อยกูแล้วเนี่ย เออ มันมีแบบเอกสารมันบอกในเรื่องอะไรอีกไหม คือคือที่ผมจะตามหาพวก ไอ้โน้ตหรือเอกสารเนี้ยไม่ได้จะมาอ่านเองนะคือเอาจริงผมไม่อ่านหรอกขี้เกียจ คือจะ แบบ เก็บเอกสารใช่ไหมแล้วก็จะเลื่อนๆดูให้ผู้ชมที่อยากรู้ในเรื่องจริงก็พอสแล้วก็อ่านเอาเองนะ อ่ะเนี่ย เลื่อนๆไปอย่างเงี้ย อืม อ่ะหวังว่าคงจะมีคนพอสนะ ไม่รู้ว่าเขาอยากจะรู้ดูในเรื่องกันจริงหรือเปล่านะบางคนที่ดูเกมผีก็คือแบบ จะเอาแบบความระทึกขวัญเฉยๆนะผู้ชมบางคนเขาก็ไม่อยากดูในเรื่องของไอ้ยุงกัด รอบดีมันให้หารหัสก่อนนะผู้ชม อืมอุ้ย เสียงแบบเดิมเลยนี่หว่า เดี๋ยว ก็รหัสก็อยู่กับไอ้หุ่นนี่ใช่ไหม อย่าเพิ่งลุกมานะ มันตาแดงโคตรน่ากลัวสองสองเจ็ดเจ็ดศูนย์โอเค เราวิ่งเลยแล้วกัน วิ่งไปเลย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 เฮ้ยเฮ้ย ตกจะว่าไป โดนหลอกจนลืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ กลับไปดูไหม อ๋อสองสองเจ็ดศูนย์ไหมรหัสง่ายๆกูลืมได้ไงเนี่ยเพื่อน เออเพราะเพราะไอ้ผีขาวนั่นรู้เลย สองสองเจ็ดศูนย์
Well, I need
จะว่าไปนี่มันเป็นเกมผีหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ แล้วผีชุดขาวมันเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ยเออ อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเก็บมันต้องเก็บ อาจจะได้ trophy นะผู้ชม อันนี้ตุลาคมหนึ่งเก้าแปดห้าว่ะ อ่าโอเค ฟื้นแล้วก็ต้องมาเปิดไฟตรงนี้ นี
That's
่
Now I need to turn on the second fuse box.
โอเค ตรงนี้ก็พอสว่างอยู่ไม่ต้องเปิดไฟ เอาละล่ะ
Holy shit!
ผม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 ว่าโดนแล้วล่ะ มี save อย่างนี้ ออกเลยได้ไหมเนี่ยทางออกเนี่ย ออกมาเลยเพื่อน มึงจะติดติดติดทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้เรื่องมากเหลือเกินนี่กระจกเนี่ยมึงเห็นไหมมันเป็นกระจกเนี่ยมึงหาอะไรมาตีให้แตกแล้วก็ออกไปเลยเนี่ยรถตำรวจก็อยู่ตรงนี้ เออ น่าต้องใช้คีย์การ์ดนะผมว่า เอาละ รับโทรศัพท์ ไม่รับได้ไหม ไม่อยากรับเลย อ้าย ผ่านแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ ก่อนก่อนรับโทรศัพท์ขอสักสักหน่อยแล้วกัน สักหน่อยแล้วกัน เก็บขึ้นมา มิถุนายนหนึ่งเก้าแปดห้า โอเคแค่นี้แหละ ก็นั่นไงโทรศัพท์ใช่ไหม โอเคโทรศัพท์โทรศัพท์ Holy crap หุ่นหายไปแล้ว ตรงนี้มันล็อก อ่ะ
Well, starting
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
how do you like my gift?
เหมือนจะเหมือนผมจะจำตรงนี้ได้ปะวะ
Like it? It loves,
มันใช่ได้มันใช่สิ่งที่ผมคิดไหม
loves to play.
ผมว่าใช่นานชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงอะไรวะซ่อนตัวในห้องล็อกเกอร์พ้นจาก animatronic นี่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 ปิดประตูให้ด้วย อ้ายเปิด ปิด ยังไงเสียงเสียงตีนเริ่มมาแล้วเสียงตีนเริ่มมาแล้ว เฮ้ย แม่ การเห็นแบบ real life คุณผู้ชมเห็นรูปมือตรงนี้ไหม ถ้าสมมติว่าผมเผลอไปสะกิดมันนิดเดียว ความความตายมันจะไปเยือนผมเลยเว้ยผู้ชม ต้องรอให้มันไปจากห้องนี้ก่อนอะ บอกให้ค้นหาคีย์การ์ดในห้องล็อกเกอร์เพื่อเปิดประตูที่มีไฟสีฟ้า เฮ้ยน้ำเงิน ฟังเสียงไปเรื่อยๆมันต้องใช้การฟังเสียงโคตรๆเลยนี่ถ้าใครเล่นเกมนี้แล้วแบบจบโดยที่ไม่ฟังเสียงแล้วแบบไม่ตายเลยนี่โคตรนับถือเลย
Yeah, boy.
โอเคเสียงเสียงตีนไปละ สวยละ อ่าหาคีย์การ์ดไม่เจอผมมัด เออนี่ไงนี่ไง
Looks like it is the key card for some door.
ขอฟังเสียงก่อนนะ น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง โอเคเดินไว้เดินไว้เงียบๆไว้อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเคเปิดเสร็จก็ปิดประตูด้วยครับ เสียว เออนั่นป่ะนั่นป่ะแผงแผงไฟที่สอง โอเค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  เปิด
Now it seems the whole building is lit.
หุ่นแมว ตัวเดียวกูก็จะตายแล้วเอ้ยใจเย็น
Sick bastard! A giant cat!
ไอเร็วจอมคด
What else can you think of?
คำด่ากันนี่
I should avoid the ventilation tubes.
แบตแบตแบต
The tablet battery is empty.
แบตแท็บเล็ตมันจะหมดแล้วจะเปิดทำไมเนี่ยเฮ้ย
I remember there was a charger in Ben's room.
หาที่ซ่อนก่อนหาที่ซ่อนก่อน ขอฟังเสียงแป๊บนะผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอแมวมันปีนท่อใช่ป่ะ ผมว่าใช่ว่ะสักครู่ ฮ่า มันก็หายไป เวียนเอ้ยแบตก็จะหมด ค้นหาออฟฟิศของเบนเพื่อเพื่อชาร์จแท็บเล็ต ถ้าผมจำไม่ผิดผมผมผมไปห้องนี้เลยได้ป่ะ ไอเนี่ยเหมือนต้องไปหาที่ ไอซอดอกกุญแจ แบบดูสิ งั้นต้องเสี่ยงดวงแล้วผู้ชม โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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  ทันไหมทันไหมทันไหม เสียว แท็บเล็ต ด้วยแบตอันน้อยนิดของเราโอ้โห จอจอ ต่อต่อเลยครับพี่น้อง เฮ้ย มันไม่ได้ยินเสียงแบตผมเหรอวะ ไอ้แบตไอ้แบตจะหมดแล้วมันขึ้นเตือนติ๊ดติ๊ดเนี่ยเมื่อกี้คือมันไม่ได้ยินใช่ไหม มาบูทเลยตอนนี้เนี่ยเฮ้ย โอเคผมจะไม่ดูกล้อง มันเปลืองพลังงาน เอาเป็นว่าจะฟังแต่เสียงเท้าแล้วกัน ถ้ายังได้ยินอยู่ก็คือมันมันก็อยู่ในห้องเราเนี่ยแหละ คือผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหน แต่ที่ผมคิดไว้ก็คืออยากให้แบบ เสียงเสียงเท้ามันอะเบาลงก่อนเว้ยผู้ชมแล้วคือแบบผมจะได้สบายใจได้ไง มันดังขึ้นแล้ว ไม่ไหวแล้วโคตรอยากจะดูกล้องเลยนี่ฮะเปิดสักหน่อยละกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่นี่มันไม่ได้อยู่ห้องนี้ เอาใจแม่งเลย ปิดตู้ เฮ้ย เฮ้ย
Run.
วิ่งติดกำแพง <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ขอพอไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ ชอบมึงกดไลค์กดตามไม่ระยะกับช่องเล็กๆน้อยๆของผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมอ่ะเดี๋ยว part หน้าต้อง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 จัดการให้ผ่านให้ได้เลยคอยดู